สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ช่องแม่กำไรนะคะ วันนี้
ไม่ได้ออกมาหลายวันบุกหนักเลยนะครับนี่
ตั้งแต่เข้ามานี่ยังไม่หยุดยังไม่เดินไปไหนนะคะนี่ ไม่ได้มาหลายวันเพราะว่าฝนตกนะคะ วันนี้ก็อากาศดีแล้วนะคะ
มาเชิบดูนะครับ โอ้ย
โอ้ยอย่าเผาหลายเฮายางน้ำบ่ท่าน
โอ้ย
เอ้ย จังแมนตัวดีใจหลายเนาะ เอามาเลี้ยงถิ่มไว้หนีมืดมือมืดคืนซะเนาะ นี่ค่ะ
ดีใจนะครับได้ออกมานะครับชวนไทย
อากาศดีนะคะนี่
เฮ้ย
ฝนไม่ตกนะคะ เลยอาจจะดีใจ เฮาก็ย่างนำเขาบ่ทัน <laughs> ก็เลยพามาเข้าป่านะคะนี่โอ้ดูนะคะสดชื่น สดชื่นมากสำหรับการได้เข้าป่านะคะ ไปใช้หลวงพี่โอ้ย <laughs> ไปใช้ไปกำไร มัวแล้วครับมัวแล้วทีนี้ เขาสีดาเอากับบาทนี่ละ แล้วมาแล้ว ตอนนี้ก็มาถึงจุดที่ผูกแล้วนะคะนี่ แม่อ้วนของเราแม่กำไรบอกว่า เบื่อสับปะรด เบื่อหญ้า อยากเข้าป่า <laughs> วันนี้ก็เลยจัดให้นะคะพาแม่กำไรมาเข้าป่า เพราะว่าบรรยากาศดีแล้วนะคะนู่นโอ้โห ทิ้งกลิ่นแล้วนะตอนนี้นู่น ถูใหญ่เลย คันโอ้โห เออเฮ้ยพุ่งไปไหนแรงแท้ เราก็ตกใจหมดเลยพุ่งไปอย่างแรง นี่นะ โอ้โห ต้นไม้นี่โยกนะคะนี่ สนุกเขาแหละนะคะนี่ นี่แน่นี่แน่ ไปแล้วนะคะหนูตามควานไปแล้วนะคะ ควานไปอยู่ทางด้านนู้นนะคะหนู มองเห็นบ่เนาะ มองไม่เห็นนะคะบังต้นไม้ นี่นะดูไปยืน action อยู่ทางด้านนู้นนะคะนี่
จะบอกดูเด้อจะบอกดูจะบอกดูเด้อ
เสีย ควานถึงกับเหงื่ออะไรนะเหงื่อตกขี้ไคลย้อย <laughs> สั่งบ่ยางน้ำ <laughs> สั่งบ่ยางน้ำนะคะเหงื่อตกขี้ไคลย้อย <laughs> ดูนะหนูทางพุ่นก็มีความสุขแห้งนะคะกับการได้เข้าป่า ย่างเล็มหญ้าเล็มเครือมาเรื่อยนะคะเนาะ ซ้ำสิได้แต่ละช็อตจมให้กันว่าซั่น <laughs> สร้างเพิ่นเด้ สร้างเพิ่นก็เสย <laughs> ดีเลยค่ะนี่ เอ้ย การโบกมือทักทายเหรอ ดู ดูเพิ่นเฮ็ดนู่น นี่ นี่ <laughs> เคี้ยวใหม่บ่ไป โน่นนะคะนู่น ม่วนบักคัก เมื่อมะไปแล้ว เพิ่นก็ต้องตีนคิงนำ <laughs> มะไปแล้ว เพิ่นเฝ้าย่างนำ
มามา
<laughs> ย้านเขาหนี เขาบ่หนีดอก เขาพามาอยู่ป่าล่ะ แต่วังหนึ่งเขาถือกล่องบ่ย่างนำเขานะนี่ บัดเขาวางกล่องปึ๊บ ย่างปั๊บก็ย่างนำเขาปั๊บเลย เอา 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 นี่นะคะ ก็อันสิล่ามแล้วบัดทีนี้ ให้ย่างกินแล้ว
ก็จะเป็นทำนองนี้แหละครับ
<laughs> ไปแล้ว วุ่นมุดป่าไปแล้ว ว่าจะดี เอา เอา ล่ามบ่ทันไปแล้ววุ่น ไปอาดลาด
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย อุ้ย ตกใจ ตกใจ อุ้ย อุ้ย มึงมุดป่ามุดดง
เฮ้ย
นี่ โอ้ย ไม่สิทางหอนมากตีลังกาเด้อ อุตส่าห์ตั้งใจไปบางอย่างคักนะคะ สิไปมุดป่า เพราะว่าป่านี่เย็น ป่าเย็นนะคะ เพราะว่าฝนตกเนาะ ป่าก็สิเย็นชุ่มฉ่ำ เจ้าบ่น่าเอิ้นข่อยออกมาเลย เจ้าก็บ่ถือเสือกย่างนำดากข่อยแน่เนาะ มีการเป่าลมบนๆ <laughs> แต่หูนี่ร่าเริงดีนะคะ ใบหู ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ นี่ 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 มีบทแล้ว มีบทแล้ว อย่าลีลาหลาย เผาๆ แน่ ข่อยอยากไปแล้ว หุ่น
หุ่น เข้าไปหาทายกินแล้วก็เข้าไปหนี หนี
<laughs> ไป เขาไล่หนีแล้ว ไป
เฮ้ย เฮ้ย ถอย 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 ถอยไป ถอย ถอย ถอย
นี่
ถอย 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 ถอย
ไปเลย
ถอย ถอยเลย ถอย
บ่ เจ้าบ่หนีเนาะ ข่อยสิไปได้จังใด <laughs> เจ้าบ่หนีอยู่นะ เอ้า ดึงเสือกให้ข่อยเบิ่งก่อน เพราะเจ้าสิไปแล้ว <laughs> ความน่ารักของแม่กำไร สไตล์บ้านๆ นะคะ นี่ ไปแล้วนะคะ ตอนนี้เห็นเขาผูกเชือกแล้วนะคะ รู้แล้วว่าเขาจะไปแล้วนะ เขาผูกเชือกแล้ว ข่อยก็สิหันด่างให้เจ้าเด้อ บัดนี้ เจ้าสิไปเฮือนแล้ว มื้อแลงเจ้าอย่าลืมมาฮับข่อยเด้อนะ <laughs> ไปแล้วนะคะนะ เออ โพด โพด มุดไปอยู่ใต้ฮ่มใหญ่ หาหม่องเล่นดินบ่ ม่วน ดึงเสือกไปแล้ว ยืนฟัง ยืนฟัง เขาไปหรือยังเนาะ ยืนฟังก่อน จอบเบิ่งก่อน เขาสิถ่าด่าเฮาบ่ เออ ดันป่าดันดงไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ ให้พวกเราในช่องแม่กำไร Family ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ